สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เรื่อง ตัวไม่ทราบค่าแสดงการบวกของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสนและศูนย์ สอนโดยครูผกามาศ ดวงจินดา หรือว่าครูเจนค่ะ และหัวข้อที่ครูเจนจะมาสอนในวันนี้ก็คือ การบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งแสน แบบมีการทดค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งแสน แบบมีการทดได้ สอง นักเรียนสามารถหาคำตอบและแสดงวิธีหาผลบวกที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งแสน แบบมีการทดได้ สาม นักเรียนสามารถนำความรู้การบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งแสน แบบมีการทดต่อยอดในการเรียนเรื่องต่อไป เรามาเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ การบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งแสน แบบมีการทดก็คือ การบวกจำนวนหลายหลักในแนวตั้ง ให้บวกจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วย เมื่อผลบวกในหลักใดเป็นจำนวนสองหลัก ให้ทดไปอีกหลักหนึ่งที่อยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ เราจะมาเริ่มจากการบวกจำนวนสองจำนวนก่อนนะคะ การหาผลบวกของจำนวนสองจำนวน โดยเราจะเริ่มจากการบวกจำนวนในหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นตามลำดับค่ะ เรามาดูตัวอย่างแรกของการบวกจำนวนสองจำนวนก่อนนะคะ ตัวอย่างแรกของการบวกจำนวนสองจำนวน จงหาผลบวกของ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด บวกด้วย สองหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เท่ากับเท่าไหร่ เราจะเขียนตัวตั้งก่อนนะคะ ตัวตั้งก็คือ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด บวกด้วย สองหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เด็กๆอย่าลืมเขียนเลขโดดให้ตรงหลักด้วยนะคะ โดยเราจะเริ่มบวกจากหลักหน่วย บวกหลักหน่วย แปด บวก สาม ได้ สิบเอ็ด เขียน หนึ่ง ในหลักหน่วย ทด หนึ่ง ในหลักสิบ บวกหลักสิบ ห้า บวก หก ได้ สิบเอ็ด บวกกับอีกทด หนึ่ง ได้ สิบสอง ใส่ สอง ในหลักสิบ แล้วทด หนึ่ง ในหลักร้อย บวกหลักร้อย เจ็ด บวก สี่ ได้ สิบเอ็ด บวกกับอีกทด หนึ่ง ได้ สิบสอง ใส่ สอง ในหลักร้อย แล้วทด หนึ่ง ในหลักพัน บวกหลักพัน ห้า บวก หก ได้ สิบเอ็ด บวกกับอีกทด หนึ่ง ได้ สิบสอง ใส่ สอง ในหลักพัน ทด หนึ่ง ในหลักหมื่น บวกหลักหมื่น สาม บวก สอง ได้ ห้า บวกกับอีกทด หนึ่ง ได้ หก ใส่ หก ในหลักหมื่น ดังนั้นผลบวกของ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด บวกด้วย สองหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบสาม คำตอบที่ได้ก็คือ หกหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างแบบการแสดงวิธีทำกันบ้างนะคะ จงหาผลบวกของ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด บวกด้วย หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด เราไปเริ่มแสดงวิธีทำกันเลยนะคะ เราจะเขียนตัวตั้งก่อน ตัวตั้งก็คือ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด บวกด้วย หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ โดยเราจะเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนนะคะ บวกหลักหน่วย เจ็ด บวก แปด ได้ สิบห้า ใส่ ห้า ในหลักหน่วย แล้วทด หนึ่ง ในหลักสิบ บวกหลักสิบ สาม บวก เจ็ด ได้ สิบ บวกกับอีกทด หนึ่ง ได้ สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง ในหลักสิบ แล้วทด หนึ่ง ในหลักร้อย บวกหลักร้อย ห้า บวก สอง ได้ เจ็ด บวกกับอีกทด หนึ่ง ได้ แปด ใส่ แปด ในหลักร้อย บวกหลักพัน หนึ่ง บวก สาม ได้ สี่ ใส่ สี่ ในหลักพัน บวกหลักหมื่น หก บวก หนึ่ง ได้ เจ็ด ใส่ เจ็ด ในหลักหมื่น ดังนั้น ผลบวกของ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด บวกด้วย หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด คำตอบที่ได้ก็คือ เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบห้า ค่ะ เรามาดูตัวอย่างการบวกแบบแสดงวิธีทำอีกข้อหนึ่งนะคะ จงหาผลบวกของ ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด บวกด้วย สามหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบสี่ เราไปเริ่มแสดงวิธีทำกันเลยค่ะ เราจะเขียนตัวตั้งก่อนนะคะ ตัวตั้งก็คือ ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด บวกด้วย สามหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ โดยเราจะเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนนะคะ บวกหลักหน่วย แปด บวก สี่ ได้ สิบสอง ใส่ สอง ในหลักหน่วย ทด หนึ่ง ในหลักสิบ บวกหลักสิบ สาม บวก แปด ได้ สิบเอ็ด บวกกับอีกทด หนึ่ง ได้ สิบสอง ใส่ สอง ในหลักสิบ ทด หนึ่ง ในหลักร้อย บวกหลักร้อย เจ็ดบวกสองได้เก้าบวกกับอีกทดหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ในหลักร้อยแล้วทดหนึ่งในหลักพันบวกหลักพันสามบวกหกได้เก้าบวกกับอีกทดหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ในหลักพันทดหนึ่งในหลักหมื่นบวกหลักหมื่น ห้าบวกสามได้แปดบวกกับอีกทดหนึ่งได้เก้าใส่เก้าในหลักหมื่น ดังนั้นผลบวกของ ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด บวกด้วย สามหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบสี่ คำตอบที่ได้ก็คือ เก้าหมื่นยี่สิบสอง ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จากที่ได้ดูตัวอย่างการบวกสองจำนวนไปแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อมาเรามาดูการบวกจำนวนสามจำนวนกันบ้างค่ะ การบวกจำนวนสามจำนวนหาได้โดย เราให้บวกทีละสองจำนวน โดยนำสองจำนวนแรกมาบวกกันก่อน แล้วจึงนำผลบวกที่ได้ไปบวกกับจำนวนที่เหลือ หรือนำทั้งสามจำนวนมาบวกพร้อมกัน ผลบวกของทั้งสองวิธีจะเท่ากันค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างการบวกจำนวนสามจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบสาม บวกด้วย สองหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบสี่ บวกด้วย สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม ขั้นที่หนึ่งนะคะ นำจำนวนสองจำนวนแรกมาบวกกัน นั่นก็คือ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบสาม บวกด้วย สองหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบสี่ โดยเราจะเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนนะคะ บวกหลักหน่วย สามบวกสี่ได้เจ็ด ใส่เจ็ดในหลักหน่วย บวกหลักสิบ ห้าบวกห้าได้สิบ ใส่ศูนย์ในหลักสิบ ทดหนึ่งในหลักร้อย บวกหลักร้อย สามบวกสองได้ห้า บวกกับอีกทดหนึ่งได้หก ใส่หกในหลักร้อย บวกหลักพัน สามบวกสองได้ห้า ใส่ห้าในหลักพัน บวกหลักหมื่น หนึ่งบวกสองได้สาม ใส่สามในหลักหมื่น ดังนั้นผลลัพธ์ของสองจำนวนแรกก็คือ สามหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ด เราจะนำผลลัพธ์จากสองจำนวนแรกนะคะ ไปบวกกับจำนวนที่เหลือ ขั้นที่สอง นำผลลัพธ์ที่ได้จากการบวกจำนวนสองจำนวนแรกมาบวกกับจำนวนที่สาม ผลลัพธ์จากสองจำนวนแรกก็คือ สามหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ด บวกด้วย สองหมื่นหนึ่งพันส มร้อยยี่สิบสาม โดยเราจะเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนค่ะ บวกหลักหน่วย เจ็ด บวก สาม ได้ สิบ ใส่ศูนย์ในหลักหน่วย ทดหนึ่งในหลักสิบ บวกหลักสิบ ศูนย์ บวก สอง ได้ สอง บวกกับอีกทดหนึ่งได้ สาม ใส่ สาม ในหลักสิบ บวกหลักร้อย หก บวก สาม ได้ เก้า ใส่ เก้า ในหลักร้อย บวกหลักพัน ห้า บวก หนึ่ง ได้ หก ใส่ หก ในหลักพัน บวกหลักหมื่น สาม บวก สอง ได้ ห้า ใส่ ห้า ลงในหลักหมื่น ดังนั้นคำตอบของ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบสาม บวกด้วย สองหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบสี่ บวกด้วย สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม คำตอบที่ได้ก็คือ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบ ค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ เราจะนำจำนวนทั้งสามจำนวนมาบวกพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบสาม บวกด้วย สองหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบสี่ บวกด้วย สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม ค่ะ โดยเราจะเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนนะคะ บวกหลักหน่วย สาม บวก สี่ บวก สาม ได้ สิบ ใส่ศูนย์ในหลักหน่วย ทดหนึ่งในหลักสิบ บวกหลักสิบ ห้า บวก ห้า บวก สอง ได้ สิบสอง บวกกับอีกทดหนึ่งได้ สิบสาม ใส่ สาม ในหลักสิบ ทดหนึ่งในหลักร้อย บวกหลักร้อย สาม บวก สอง บวก สาม ได้ แปด บวกกับอีกทดหนึ่งได้ เก้า ใส่ เก้า ลงในหลักร้อย บวกหลักพัน สาม บวก สอง บวก หนึ่ง ได้ หก ใส่ หก ลงในหลักพัน บวกหลักหมื่น หนึ่ง บวก สอง บวก สอง ได้ ห้า ใส่ ห้า ลงในหลักหมื่น ดังนั้นคำตอบของ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบสาม บวกด้วย สองหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบสี่ บวกด้วย สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม คำตอบออกมาเหมือนกันเลยนะคะ นั่นก็คือ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบ ค่ะ ทั้งสองวิธีเราได้ผลลัพธ์เหมือนกันเลยนะคะเด็กๆ
หลังจากที่นักเรียนได้ดูตัวอย่างการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งแสน แบบมีการทดไปแล้ว วันนี้ครูเจนมีกิจกรรมให้นักเรียนทำด้วยนะคะ ในกิจกรรมช่วง ฝึกสมองลองคิด เราลองไปดูกิจกรรมกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนทำกิจกรรมที่ครูเจนให้ถูกทุกข้อหรือเปล่า หากนักเรียนเข้าใจและทำกิจกรรมที่ครูเจนให้ถูกทุกข้อ งั้นเราไปฟังสรุปการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งแสน แบบมีการทดกันเลยค่ะ
จากที่ได้ดูตัวอย่างการบวกจำนวนสองจำนวน และการบวกจำนวนสามจำนวน มีวิธีการหาผลบวกเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้ครูเจนจะมาสรุปการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งแสน แบบมีการทดให้นักเรียนฟังอีกรอบนะคะ การหาผลบวกของจำนวนหลายหลัก โดยการตั้งบวกต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นตามลำดับ ถ้าผลบวกในหลักใดครบสิบ หรือมากกว่าสิบ ให้ทดจำนวนที่ครบสิบ ไปรวมกับผลบวกในหลักถัดไปทางซ้ายค่ะ วันนี้ครูเจนก็ขอจบบทเรียนออนไลน์ไว้เพียงเท่านี้ หากนักเรียนคนใดดูคลิปวิดีโอของครูเจนไม่ทัน นักเรียนสามารถดูคลิปวิดีโอย้อนหลัง ตามชื่อกลุ่ม เฟซบุ๊ก คณิตศาสตร์ ป สาม โรงเรียนเทศบาลสี่ชาวนะปีชาอุทิศ ครูเจนเขียนชื่อไว้ให้แล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ